ไปเที่ยวกันไหม
แล้วอยากไปที่ไหน
ไปเกาะขามกัน สวัสดีค่ะ วันนี้ Continue to go จะพาเพื่อนๆมากันที่จังหวัดชลบุรีนะคะ จุดหมายของเราในวันนี้ก็คืออุทยานใต้ทะเลเกาะขามค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเราก็คือโรงแรมแกรนด์สัตหีบค่ะ โดยเราจะขับรถนะคะ เข้าไปที่บริเวณประตูทางเข้ากองทัพเรือค่ะ ฐานทัพเรือสัตหีบ เพื่อที่จะไปซื้อตั๋วยังเกาะขามค่ะ โดยค่าตั๋วแบ่งเป็นคนไทย 300 บาท เด็ก 250 บาท และต่างชาติ 600 บาทค่ะ ราคานี้รวมค่ารถ2แถว และค่าขึ้นเรือไปกับเกาะขามแล้วนะคะ กำหนดการออกเรือก็จะแบ่งเป็น 4 รอบค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะ
ตอนนี้เราถึงไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ท่าเรือนะคะ ที่จะไปเกาะขามนะคะ ตอนนี้เราก็ก่อนหน้านี้เราไปซื้อตั๋วที่จุดจำหน่ายตั๋วเกาะขามมาแล้วนะคะ แล้วพี่ไม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถสองแถวมานะคะ เราคาดว่าเราน่าจะได้ขึ้นรอบ9 โมงนะคะ รีบมามากเพราะว่ากลัวคนเยอะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันจันทร์คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ไม่ต่างกันเลย
ไม่ต่างเลยดูบรรยากาศวันนี้แดดเริ่มลงตกมาก
ไป
นี่จะเป็นคาเฟ่นะคะเล็กๆเอาซื้อน้ำซื้อของกินนะคะใครจะซื้อก็มาซื้อตรงนี้ได้เลย เราก็จะนั่งรอเรือมานะคะ เพราะว่าเรือเรายังไม่มาทุกคนเรือรอบ9 โมง นั่งรอต่อไปเตรียมความพร้อม ก่อนที่จะขึ้นเรือนะคะ เราก็ได้ item สำคัญก็ คือทิชชู่ แต่ว่าเรือเรายังไม่มานะคะ เราต้องรอเรือเรามาก่อน ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะคะ ที่สะพานให้คนดูว่า อันนี้เป็นบรรยากาศวันจันทร์นะคะ คนก็ค่อนข้างเป็นยังไงคะที่รัก
เยอะจัด
เยอะมากนะคะ เยอะมาก ก็ไม่แตกต่างเลยกับวันสุดสัปดาห์ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะคะ คนไทยก็มีประปรายนะคะ อันนี้เป็นเขตเขาเรียกเป็นเขตอนุรักษ์ของอยู่ภายใต้การดูแลของ กองทัพเรือนะคะ ก็คือจะเป็นการบริหารจัดการที่แบบ ก็ดูมีระบบระเบียบดีนะคะ น่ามาเที่ยว ไปแล้วเรือมาแล้วขอบคุณค่ะ อันนี้ก่อนจะขึ้นเรือเนี่ยต้องมีการฉีกตั๋วก่อนใช่ไหมคะ ใช่นะคะ พี่เขาเขินๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอตัวด้วย
ใช่ไหมคะ
ครับผม เอาตัวแล้ว
คือขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ต้องรับชูชีพนะคะ แล้วก็สวมชูชีพด้วยนะคะ ทุกคนก่อนนั่งเรือไปที่เกาะขามนะคะเพื่อความปลอดภัย น้ำใสมาก น้ำใสมาก แต่ว่ากลัวตก ไม่อ้วน สะพานมันก็จะเป็นมีความแบบสะพานไม้นะทุกคน ค่อยๆเดินนิดนึงแต่มันก็คงแข็งแรงแหละ ไปก่อนก็ได้ มาโอ้โหตรงนี้ดีว่ะ โอ้ดูดิ ดูดิปลานี่เห็นไหม แค่นี้ก็มีปลาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ คนตอนนี้เราถึงเกาะขามแล้วนะคะ ซึ่งเกาะขามนะคะ ถือว่าเป็นเกาะเล็กๆนะ แต่ก็สามารถรับท่องเที่ยวได้จำนวนหนึ่งนะคะ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็น้ำมาใสมาก เห็นปลาเลย ก็คือไม่ต้องดำลงไปอ่ะ ก็เห็นปลาแล้ว แต่เขาบอกว่าถัดออกไปอะค่ะ ประมาณ 3 เมตรนะ มันจะมีเห็นปะการังแล้วก็ปลากระทูนด้วย เดี๋ยวเราจะไปลองดำน้ำกัน แต่ว่าตอนเนี้ยเราไปหาที่ถ่ายรูปกันก่อนดีกว่าว่ามุมไหนจะได้ภาพสวยๆบ้างนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยที่เขาถ่ายกันอ่ะ แล้วมันลงไปยังไงอ่ะ ทุกคนอันนี้เป็นไม่รู้ว่าจะเป็นทริคได้ไหมนะคะ เวลาเราลงเรือมาคนมันจะเยอะใช่ไหมเขาก็จะเดินไปตามทาง แต่ทีเนี้ยเราก็เดินไปก่อนค่ะ หรือว่าเราจะรอก็ได้ให้แบบมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างรอบเรือใหม่อะจะมา เราก็จะได้มุมเนี้ยซึ่งไม่มีคนเลยดีมาก ดีมากทุกคนน้ำใสมากดูดิ มีปลาด้วยมีฝูงปลาตัวเล็กๆด้วย ให้รักดู เห็นไหม
อะไรอือ
ปลา นี่ ปลาซิวปลาสร้อย ดูดิ ดีมาก ทุกคนอันนี้เป็น ทุกคนคะอันนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ เราไม่รู้ว่าฮิตไหมนะ แต่ว่าจุดนี้เราถ่ายแล้วสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพโชว์ให้ดูนะคะว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างมาถ่ายตรงนี้กันนะ ตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้จะ ได้มุม ไปค่ะจุดต่อไป
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรามาเลือกช็อปสินค้านะคะ ก็คือมีเสื้อชูชีพใครอยากเรียนลงเล่นน้ำนะคะ แล้วก็อยากได้เสื้อชูชีพแบบเขาจะมีแขวนไว้ตามจุดต่างๆ แล้วก็ไปเลือกได้ตามไซส์ของเราเนาะตอนนี้เรากำลังดูอยู่ว่า เราเหมาะกับไซส์ไหน เราเหมาะกับไซส์ไหน สีฟ้าๆคือนกหวีดขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าสมมติว่ามีเหตุฉุกเฉินที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย แล้วก็เป่าเลยแต่เผอิญว่า มันพังนะตัวของเรามันพังฉะนั้นต้องเลือกดูดีๆ
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
ตอนนี้เราจะไป ที่ เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อที่จะ ไปเช่าหน้ากาก ชูชีพ ไม่ใช่หน้ากากสน็อกเกิลหน้ากากดำน้ำนะคะพูดอะไรมั่วไปหมด เพื่อที่จะลงไปดำน้ำเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าแนะนำให้ดำตอนนี้เลยเพราะว่าตอนบ่ายน้ำจะเป็นอะไรนะคะที่รัก น้ำจะ
น้ำมันจะลด
อะไรประมาณนั้นแหละ สวัสดีค่ะ ขอดูตรงนี้หน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นจุดต่างๆนะคะ ในเกาะขามที่เราสามารถไปเขาเรียกว่าอะไรไปเลือกเที่ยวได้นะ ตามความต้องการนะ จะมีทั้งหมด 12 จุดด้วยกันนะคะ มีจุดดำน้ำดูปลาการ์ตูนกลุ่มปลากระลังเขากวางท่าเทียบเรือท้องกระจกนะคะ ก็สามารถเลือกชมได้ถ้าใครมีเวลาจำกัดนะ แต่ว่าถ้าใครแบบมีเวลาเยอะ แต่ว่าอยากเที่ยวทุกจุดเลยก็ ศึกษาก่อนได้ว่าจะไปจุดไหนก่อนให้ทันกับเวลาที่เราแบบวางแผนไว้นะคะ ส่วนเรา จะไปเช่าหน้ากากไป นี่จะเป็นค่าบริการนะคะ ต่างๆหน้ากากดำน้ำ50 บาท เรือ 30 บาท เรือท้องกระจก 30 บาทนะคะ เรือคายัก 100 บาท 1 ชั่วโมง ก็มีเวลาลดหลั่นส่วนรองเท้านะคะ ใครอยากเช่าก็ได้เลยคู่ละ 30 บาทนะคะ แต่ต้องนำบัตรประชาชนอะ เก็บไว้ให้ที่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เขาจะได้แบบยืนยันหลักฐานว่าเออ เราเช่าไปแล้วเราเอามาคืนเขาอะไรประมาณเนี้ย พี่เนี่ยใจดีนะคะ แนะนำบอกว่าจุดดำน้ำที่ในแผนที่อ่ะ คือณตอนเนี้ย ไม่แนะนำก็คืออาจจะไม่สวย แต่ว่าจุดที่สวยก็คือจุดที่เราไปถ่ายรูปอยู่ตรงโพรงถ้ำหินนะคะโพรงหินน่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะสวยจริงไหมแต่คิดว่า
จุดที่เท่าไหร่ครับ
จุดที่
12
12ใช่ แต่ไม่รู้จะสวยจริงไหมเดี๋ยวไปดู
ดำน้ำดูปลาการ์ตูน
ใช่นี่
เออว่ะ
เห็นไหม เรือไพรเวท
เปิดกล้องถ่ายนี่จะเป็นไงเนี่ย <laughs> ไออะไรแล้วไม่มีอะไรยังมาหัวเราะอีก พยายามจับไอ้นี่ไว้ค่ะ น้ำมันแรงฝั่งเนี้ย แล้วมันจะตีไปทางนู้นนะมันว่ายยาก อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศดีมากแต่ว่าไม่มีแรงผลักขึ้นฝั่งแล้ว
ค่ะ การเป็นยังไงคะ เหนื่อยใช่ไหม โอ้ ไหวไหม พักเหนื่อยก่อน ฟ้าร้อง
ทำอะไรครับ
กินข้าวค่ะ เติมพลัง โอเค อันนี้คือ
มาเกาะกินมาม่า
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนต่างๆที่อยู่ในนี้นะคะอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง แต่ว่าเวลาอาบน้ำเนี่ยเขาจะใช้คำว่าล้างตัวเนาะ ห้ามใช้สบู่ยาสระผมแล้วก็สารเคมีนะคะ แล้วก็มาโซนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายของ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะจะเป็นถังขยะนะคะ ให้เราแบบทิ้งให้ถูกด้วยนะ มีร้านข้าวกล่อง ร้านส้มตำนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าสวัสดิการของอุทยานด้วยนะคะ ซึ่งให้บริการเสื่อหน้ากากรองเท้าอย่างที่เรานำเสนอไปแล้วนะเบื้องต้นเนาะ แล้วก็มีขายน้ำนะคะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะไปพายเรือคายักใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวเราไปเช่า พายเรือค่ะ โอเคค่ะ ครึ่งชั่วโมงเท่าไหร่คะ โอเคค่ะ เอาครึ่งชั่วโมงค่ะ ที่รักเช่าเงินก็ได้ อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยบริการเรานะคะ ถ้าเราจะพายเรือคายัก โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ไป อุ้ยไวนะเนี่ย อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ การพายเรือคายักนะ ชั่วโมงละ 100 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะพาย 30 นาทีเนี่ย 60 บาทนะคะ พายไปก็มองดูปะการังข้างล่างนี้ได้เลย เพราะว่าน้ำมันใสมากทุกคน นี่เป็นการพายเรือคายักครั้งแรกของเรานะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ เหนื่อย เขาช่วยไหม โอเค แต่ว่า เรามาตั้งแต่เป็นกลุ่มแรกๆเลยนะคะของนักท่องเที่ยวจนตอนเนี้ยเราน่าจะกลับเป็น
น้ำลงไปเยอะเลยเนาะแล้วคนที่เขาอย่างนี้เขากลับตอนไหน
กลับแล้วนะเกาะขาม เดี๋ยวมาหาใหม่
เขามองไปเขาเห็นอยู่แต่เขาไม่ได้เหยียบ